สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์
และเมื่อมาถึงฝั่งแล้วค่ะ อีกหนึ่งภารกิจที่ท้าทายต่อนักเรียนอาสาสมัครนั่นก็คือ การนำผู้ป่วยขึ้นฝั่งด้วยท่าอุ้มที่เรียนมาอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับรูปร่างของผู้ป่วยค่ะ เช่น การอุ้มกอดด้านหน้าใช้กับคนตกน้ำที่ตัวเล็กกว่าผู้ช่วยเหลือ การอุ้มทาบหลังเหมาะสำหรับช่วยคนที่มีน้ำหนักตัวน้อย ผู้ช่วยเหลือมาเพียงคนเดียว และเริ่มอุ้มจากน้ำลึกระดับเอว การแบกขึ้นไหล่ใช้สำหรับการแบกผู้ป่วยขึ้นจากน้ำที่มีความชันและต้องเดินไกลค่ะ รวมไปถึงการนำคนตกน้ำขึ้นฝั่งโดยใช้ผู้ช่วยเหลือเป็นชุด กรณีที่มีผู้ช่วยเหลือหลายคน และต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในระยะทางไกลๆ ซึ่งนักเรียนอาสาสมัครจะต้องช่วยเหลือและใช้ท่าที่ได้เรียนมาอย่างถูกวิธีค่ะ ตอนนี้ค่ะผู้ป่วยก็รู้สึกตัวแล้วค่ะ เป็นการช่วยชีวิตนะคะ ของอาสาสมัครช่วยเหลือทางทะเลได้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนอกจากเราได้เป็นผู้ประสบภัยเองแล้ว เราต้องต้องได้ฝึกการเป็นผู้ช่วยด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องสลับหน้าที่กันเรื่อยๆ
ค่ะ
จนครบทุกหน้าที่ค่ะ จะได้ทำเป็นทุกอย่าง
แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะกับการฝึกครั้งนี้
ก็อาจจะร่างกายอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนผู้ชายบ้าง ก็น่าจะผ่านไปได้ค่ะ
แปดเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เจอผู้ป่วยมีอาการยังไงบ้างในทะเล
ก็คนแรกก็มี ก็รู้สติดีนะครับ ก็ ทำการช่วยเหลือได้ อีกคนนึงมีการไม่รู้สติ ไม่หายใจทำการ ซี พี อาร์ ครับ ช่วงนี้ทำการส่งต่อให้โรงพยาบาลดำเนินการต่อครับ
พี่คะ วันนี้ได้รับบทบาทให้เป็น เจ็บที่อะไรบ้าง
เจ็บแขนซ้ายหักขาซ้ายหักครับ
แล้วการช่วยเหลือของเพื่อนในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าทีมหนึ่งจะมีการ วางแผนที่ผิดพลาดอยู่ครับ เพราะว่าผมเจ็บแขนทั้งแขนซ้ายแขนขวาดิการนำผู้ป่วยออกจากเรือดิยัง ยังยังไม่ดีครับ เพราะว่าผมมีอุบัติเหตุทำให้ผมตกลงมาอีกครับ
เราได้ทดลองเป็นผู้ป่วยเอง เราก็จะรู้ว่าผู้ป่วยจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราจะได้รู้ถึงว่าถ้าเกิดว่าเราประสบเหตุตรงนี้แล้วเขามาช่วยเราเนี่ยเขามีการ ช่วยที่ถูกต้องขนาดไหนอะไรแบบนี้เราจะได้รู้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าต่อไปเราไปช่วยคนอื่น เราก็จะได้แก้ไขปรับปรุงตัวเราไปในตัวครับ
ในการทดสอบครั้งนี้นี่เราเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็อุปสรรคเรื่องทีมเวิร์คครับ การเข้าใจกันในทีม การสื่อสารกันในทีมครับ
ความรู้ที่เราได้เรียนไปทั้งหมดก่อนหน้านี้ในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สามารถนำมาปรับใช้กับการปฏิบัติจริงในสถานการณ์สมมุติครั้งนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังจากที่เห็นการฝึกปฏิบัติของนักเรียนอาสาสมัครช่วยเหลือทางทะเลกันไปแล้วนะคะได้เห็นความตั้งอกตั้งใจทั้งในการขับเรือใช้อุปกรณ์เพื่อช่วยผู้ป่วยขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยแต่การฝึกในสถานการณ์จำลองครั้งนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นมีทั้งปัญหาและอุปสรรคที่นักเรียนอาสาสมัครต้องช่วยกันแก้ไขดังนั้นการฝึกครั้งนี้ครูฝึกจะให้ผ่านหรือไม่มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
จอห์นคะสำหรับการทดสอบช่วยผู้ป่วยกลางท้องทะเลนี่เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นการทดสอบขีดความสามารถเฉพาะตัวของอาสาสมัครที่เราสอนเข้าไปในสระเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำได้มีอยู่สองคนที่ไม่สามารถนำผู้ป่วยขึ้นมาได้ก็ให้ประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าในการจะเป็นอาสาสมัครกู้ภัยทางทะเลจริงๆบททดสอบแค่นี้ยังถือว่าเล็กน้อยค่ะเมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่พวกเขาจะได้เจอหลังจากนี้ค่ะและอีกหนึ่งภารกิจนะคะก็คือการฝึกค้นหาผิวน้ำโดยทีมเรือยางค่ะโดยหน่วยอาสาสมัครนะคะจะต้องจำลองสถานการณ์ว่าไปค้นหาผู้ประสบเหตุนะคะในท้องทะเลค่ะจากนั้นนะคะพวกเขาทุกคนจะตั้งทีมแบบขนานค่ะเพื่อออกเร่งหาผู้ประสบเหตุค่ะซึ่งการค้นหาผิวน้ำโดยทีมเรือยางนะคะจะใช้ในกรณีที่ผู้ประสบเหตุโดนกระแสน้ำพัดพาไปไกลจนไม่สามารถว่ายกลับเข้าฝั่งได้ซึ่งการค้นหาด้วยวิธีนี้จะใช้เรือยางปรับเป็นรูปขบวนหน้ากระดาน สี่ถึงแปด ลำโดยมีเรือควบคุมอยู่ทางปีกใดปีกหนึ่งและมีเรือนำอยู่ทางปีกตรงข้ามวิ่งเป็นแนวหน้ากระดานมีระยะห่างระหว่างลำประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมตรวิ่งขนานกับแนวชายฝั่งตามพื้นที่ที่คาดว่ามีผู้ประสบเหตุอยู่โดยจะมีวิธีการค้นหาอยู่สองแบบคือแบบขนานหาดและแบบตั้งฉากกับหาดค่ะ
คุณนิ่มคะอันนี้เป็นการฝึกอะไรคะ
ค้นหาทางผิวน้ำครับ โดยใช้เรือยางประกอบ ตอนนี้เราจัดทั้งหมด แปด ทีมครับ อย่างวันนี้เราสมมุติก็คือสถานการณ์ว่าเรืออับปาง แล้วก็มีผู้ประสบภัยลอยคออยู่ในทะเล จะต้องร่วมมือกัน แล้วก็ทำตามหลักวิธีที่ครูกำหนด แล้วก็วิ่งสำรวจในพื้นที่ในแนวตัวเองที่รับผิดชอบครับ ในจุดเริ่มต้นนะครับ การจะวิ่งสำรวจเราวันนี้เราสอนให้นักเรียนทั้งสองแบบก็คือแบบขนานและแบบตั้งฉาก แบบขนานคือทิศทางที่จะไป ก็คือทิศทางขนานกับหาด โดยที่ตรงนี้ที่เรากำหนดทิศทางในแบบขนานที่กำหนดทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน เมตร ก็คือ สามถึงสี่ กิโล หลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจในแนวตั้งฉากก็คือออกไปในทะเลกลับเข้าฝั่ง อันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เมตร ก็จะฝึกให้นักเรียนเห็นภาพทั้งสองแบบครับ
เขาจะได้ใช้ทักษะในการเรียนมาทั้งหมดในวันนี้ต้องใช้ทักษะอะไรบ้างคะครู
อ่า ก็หนึ่งหลักๆเลยในเรื่องของการขับเรือนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองที่เขาฝึกขับก็คือแต่งในเรื่องของหน้าที่ของตัวเอง ในเรื่องของวิทยุเรื่องการการดำรงการติดต่อสื่อสาร แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องหน้าที่รับผิดชอบ เฉพาะตัวเฉพาะบุคคล เฉพาะลำเฉพาะทีม ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
เอาละค่ะ ฉันอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าการจำลองสถานการณ์การค้นหาผิวน้ำโดยทีมเรือยางนี้จะเป็นอย่างไร นักเรียนอาสาสมัครรุ่นนี้จะสามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจนครบจำนวนได้หรือไม่ การออกค้นหาผิวน้ำกว่า สี่ ชั่วโมงจะเจอกับปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ